สิบแปด คำแนะนำและข้อควรระวังในการประกอบคอมพิวเตอร์ สนับสนุนโดย ASUS ข้อที่ หนึ่ง เวลาใส่ ซี พี ยู ให้จับที่ด้านข้างของตัว ซี พี ยู แล้วก็วางลงไปบนซ็อกเก็ตตรงๆ อย่าไปจับที่ขาหน้าสัมผัสทั้งตัว ซี พี ยู แล้วก็ตัวซ็อกเก็ต ข้อที่ สอง เวลาใส่แรมให้ง้างตัวล็อกที่ด้านข้างของสล็อตแรมออกก่อน ซึ่งบางเมนบอร์ดก็อาจจะมีตัวล็อกแค่ฝั่งเดียว แล้วก็ดูรอยบากที่ตัวแรมให้ตรงกับที่เมนบอร์ดก่อนที่จะกดลงไป ไม่งั้นอาจจะทำให้แรมหรือบอร์ดพังได้ ข้อที่ สาม เวลาใส่ SSD m.two อย่าวาง SSD ลงไปตรงๆ และขันน็อตยึดลงไปเลย ให้ใส่ตัวฐานรองเล็กๆ ที่เขาแถมมาให้ในกล่องเมนบอร์ดก่อน แล้วก็ค่อยวาง SSD ลงไปเพื่อที่จะให้ตัว SSD เนี่ยมันขนานกับตัวเมนบอร์ดของเรา แล้วก็ขันน็อตยึดลงไปตามปกติ ข้อที่ สี่ ถ้าเมนบอร์ดใครมี Heatsink m.two ก็กรุณาลอกแผ่นปิดที่ซิลิโคนเขาด้วยนะฮะ แต่ไม่ต้องลอกสติกเกอร์ที่ SSD นะ ข้อที่ ห้า เวลาไขน็อตอะไรก็แล้วแต่ใช้ปลายไขควงให้ถูกต้อง หัวน็อตจะได้ไม่เสียหาย ข้อที่ หก ก่อนใส่เมนบอร์ดลงไปเช็คให้แน่ใจว่าใส่ขารองครบแล้ว และอย่าใส่เกินด้วยล่ะ ใส่แค่ตามตำแหน่งน็อตพอ ข้อที่ เจ็ด ไอ โอ Shield ครับ ข้อนี้อย่าลืมเด็ดขาด ไม่งั้นคุณได้รื้อบอร์ดมาใส่ใหม่แน่นอน ข้อที่ แปด ตอนวางเมนบอร์ดลงไป อย่าให้ตัวเมนบอร์ดไปกระแทกไปขูดกับชิ้นส่วนต่างๆนะฮะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ลายวงจรบนเมนบอร์ดเสียหายได้ ข้อที่ เก้า เวลาต่อสายไฟก็ให้แน่ใจว่าเราเสียบลงไปสุดแล้ว โดยเฉพาะขั้ว เอ ที เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ pin ครับที่มันเข้ายากๆเนี่ยดูว่าตัวล็อกมันล็อกแล้วหรือยัง ข้อที่ สิบ อย่าลืมลอกแผ่นปิดหน้าสัมผัสบนตัว heatsink หรือชุดน้ำนะฮะ ไม่งั้น ซี พี ยู ร้อนทะลุร้อยองศาแน่นอน ข้อที่ สิบเอ็ด อย่าลืมใส่ซิลิโคนครับ ถ้า heatsink หรือชุดน้ำของคุณยังไม่มีซิลิโคนปาดมาจากโรงงาน หรือ heatsink หรือชุดน้ำของคุณเนี่ยเคยใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วเช็ดซิลิโคนไปแล้ว ข้อที่ สิบสอง อย่าลืมต่อสายพัดลม ตอนแรกก็ใช้ได้แหละครับ แต่สักพักก็จะ overheat นะ เพราะพัดลมมันไม่หมุนนั่นเอง ข้อที่ สิบสาม ถ้าไม่แน่ใจว่าสายนี้ต่อตรงไหนให้เปิดคู่มือครับ อย่าต่อมั่ว ไม่งั้นอาจจะทำให้เมนบอร์ดหรืออุปกรณ์อื่นๆพังได้ ข้อที่ สิบสี่ ก่อนใส่การ์ดจอลงไปให้ดูตัวล็อกบนสล็อต pcie Express ดีๆนะครับ บางรุ่นต้องกดเพื่อปลดล็อกก่อนถึงจะใส่การ์ดลงไปได้นะฮะ ถ้าไม่กดอาจจะทำให้ตรงนั้นมันหักได้นะฮะ ไม่แนะนำให้ใช้สาย Y ของ pcie Express ถ้าไม่จำเป็น เดินสายแต่ละเส้นมาจาก power supply เข้าที่การ์ดจอตรงๆ อย่างเช่นถ้าการ์ดจอคุณมี สอง หัว คุณก็ใช้สาย สอง เส้นเดินมาเลย ไฟศาลพระภูมิทั้งหลายดูสายของมันให้ดีๆนะครับ ด้านซ้ายเป็นของไฟ RGB ด้านขวาเป็นของไฟ ARGB นะครับ อย่าต่อสลับกันอาจจะพังได้ ข้อที่ สิบเจ็ด เช็คให้แน่ใจว่าสายไฟที่คุณจัดเนี่ยมันไม่ไปดันฝาข้างนะครับ เพราะเวลาปิดไปมันอาจจะไปช็อตกับเมนบอร์ดได้ ข้อที่ สิบแปด สายที่ต่อไปจอภาพ ถ้าเกิดคุณมีการ์ดจอแยกก็แนะนำให้ต่อจากการ์ดจอแยกก่อนนะฮะ เสียบที่การ์ดจอให้หมดทุกจอเลย ข้อที่ สิบเก้า ครับ อันนี้แถม อย่าลืมเปิด power supply จบไปแล้วกับ สิบแปด ข้อควรระวังในการประกอบคอม ถ้าเกิดใครมีจุดไหนที่น่าสนใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอ สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ